ครูมีวิธีมาบอกคุณ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งดึงดูดคนดีๆ เจ๋งๆเข้ามาหาคุณ คุณท่องไว้เสมอว่าตัวคุณเนี่ยใครมาพบคุณ ใครมาเจอคุณ เขาต้องได้เพิ่มอะไรไป อาจจะได้กำลังใจจากคุณ อาจจะได้รอยยิ้มจากคุณ หรืออาจจะได้ความรู้จากคุณ ขอให้คุณยึดสิ่งนี้ไว้ แล้วคุณจะเป็นคนที่ดึงดูดสิ่งดีๆ หรือคนดีๆเข้ามาหาคุณ อันนี้ค่ะครูก็อยากให้คุณเป็นแบบนั้นด้วย ครูอยากให้คุณเก่งทั้ง skill ทักษะ และจิตใจและวิธีคิดด้วย ยังไงครูก็จะเอา trick หลายๆ ทักษะหลายๆ แนวคิดมาฝากคุณเนาะ คุณก็เอาไป adapt เอาไปต่อยอดละกัน เพราะครูก็หวังอยากให้คุณเก่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่จัดซื้อคนคุมผู้บริหาร หรือว่าคุณไม่ได้เป็นอย่างสิ่งที่ครูบอกอยู่ ดูครูอยู่ก็เอา trick เอาเทคนิคที่ครูบอกไปต่อยอดนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ